เราจะเอาอะไรล่ะกรรมฐานอะไรล่ะ พระพุทธเจ้าสอนอานาปานสติ จริงไหมเราก็เอาสติมันอยู่กับลมซะ หายใจเข้าออก นะ และดูลมดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรม คำว่าดูกายเนี่ยกายในที่นี่เนี่ยกายะแปลว่ากอง กอง อันนี้กองธาตุสี่ใช่ไหม หยาบมาก แต่กายในกายที่ในสตินั่นเอง ถ้าเห็นกายถ้าบังคับลมได้อยู่ในลมโดยละเอียดของลมบังคับลมได้ทุกอย่าง ก็บังคับกายหยาบได้ บังคับอารมณ์ได้
ดูลมเหรอคะหลวงตา
ใช่
ดูลมนี้เราดูตรงที่มันหายใจเข้าออกหรือเราจะดูตรงไปดูตรงที่ความรู้สึกของเราในตอนที่เรา
ไม่ตอนแรกถ้าฝึกเนี่ย
ดูลม
คำว่าดูลมฝึกใหม่ๆเนี่ย